วันนี้ณบริเวณชั้นหนึ่ง อาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร มีคณะบุคคลจากหน่วยงาน องค์กรต่างๆ ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชนและประชาชน เดินทางไปลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ขอให้พระองค์มีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงโดยเร็ววันหลังจากเสด็จไปทรงเข้ารับการผ่าตัดพระบาทและข้อพระบาทซ้าย ณ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ เมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามแถลงการณ์สำนักพระราชวัง และอยู่ในช่วงทรงรับการถวายการฝึกทำกายภาพบำบัด ณ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงก่อตั้งโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ เพื่อให้บริการทางการแพทย์แก่ผู้ป่วย โดยเฉพาะผู้ป่วยมะเร็งยากไร้ทรงก่อตั้งสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ เพื่อสนับสนุนด้านการวิจัยและพัฒนาทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ทั้งในด้านทุนวิจัย อุปกรณ์เครื่องมือศึกษาวิจัยที่ทันสมัย ทั้งนี้ทางสำนักพระราชวังได้จัดสถานที่ลงนามถวายพระพรไว้สามแห่ง คือบริเวณชั้นหนึ่ง อาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร ณ ห้องรับรองชั้นสองอาคารวิจัยเคมีสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร และที่อาคารสำนักงานหนึ่งชั้นหนึ่ง พระตำหนักจักรีบงกช อำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี โดยเปิดให้ลงนามถวายพระพรทุกวัน ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที